เราไม่รู้ว่าเรากำลังคิดเชิงอารมณ์อยู่ เราไม่รู้ว่าเรากำลังด่วนสรุป เราไม่รู้ว่าเรากำลังตัดสิน คนจากมุมมองของเรา มีอะไรบ้าง มีประมาณ5ตัว นะครับ5ตัวอันแรกครับ bias bias ก็คือลำเอียงคิดเข้าข้างตัวเองง่ายๆ bias คือคำว่าคิดเข้าข้างตัวเอง บางทีเราไม่รู้นะครับว่าเรากำลังคิดข้างตัวเอง แต่เราบอกว่าเรามีเหตุผลเชื่อฉันสิเชื่อฉันสิไม่เชื่อพี่อยู่ไงเอ้ยพี่ทำมาเยอะแล้วเอ้ยอย่างเงี้ยครับอันนี้คือบางทีเรากำลังคิดเข้าข้างตัวเองอยู่ครับ โดยเฉพาะ confirmation bias confirmation ก็คือว่าเป็น bias ที่ทำให้เรา confirm เราเอาความรู้สึกว่ามันใช่ก่อนนำแล้วเราพยายามหาเหตุผลสนับสนุนว่ามันใช่เหมือนของเราอยากซื้อถูกไหมเราจะเอาความอยากซื้อนำก่อนแล้วเราจะหาเหตุผลมาประกอบว่าทำไม มันดียังไงในการซื้อเราบอกอยากเปลี่ยนซัพพลายเออร์เราไม่ชอบตัวนี้เราอยากเปลี่ยน แล้วเราคุยไม่รู้เรื่องเราอยากเปลี่ยนเราเอาการอยากเปลี่ยนนำแล้วจะมีโอ้โหทุกเหตุผลหลายเหตุผลเยอะมากที่จะมาสนับสนุนว่ามันทำไมถึงควรเปลี่ยน คือเราเอาผลนำแต่บางทีเราต้องมาดูครับว่าเฮ้ยจริงๆมันมีปัจจัยอื่นไหมนั้น confirmation bias คืออะไรคือเราพยายามจะมองหาหรือเชื่อเฉพาะอะไรที่มันสนับสนุนความคิดเราตาเราจะมองไปที่นั้น เราจะเห็นแต่คนที่คิดเหมือนลูกน้องเหมือนกันครับสมมติประชุมกันอ่ะเราประชุมทำไอ้ตัว morning talk ตอนเช้าอ่ะพี่ว่าเฮ้ยวันนี้คนเรามีเท่านี้พอก็มีลูกน้องพี่ผมว่าพอแต่ลูกน้องคนบอกว่ามันไม่พอหรอกสมมติถ้าเราขาด logical thinking เราก็บอกก็ไอ้นี่มันจะบอกว่าพอเลยทำไมคิดว่าไม่พอวะไอ้นี่มันจะทำได้แต่คนนี้ทำไม่ได้ คือเหมือนกับว่าเราจะมองหาเฉพาะคนที่คิดเหมือนเราแล้วใครที่คิดต่างก็จะผิดเราก็จะตัดสินว่าคนที่คิดไม่เหมือนเราคือผิดหาอะไรมาสนับสนุนความคิดเรามาทำให้เรามองความคิดที่สองครับเรารีบสรุปโดยไม่มีข้อมูล น้องไม่รอบคอบแต่โดยไม่มีข้อมูลแบบว่านอกจากไม่รอบคอบแล้วมันมีอื่นไหมความรู้ knowledge เขาเป็นยังไง skill เขาเป็นยังไง workload เขาเป็นยังไง หรือเพื่อนร่วมงานเขาเป็นยังไงเราต้องมีข้อมูลอยู่แต่ถ้าเรารีบสรุปว่าน้องไม่รอบคอบลูกค้านะครับไม่ ลูกค้าไม่ซื้อของเราแล้วเพราะของเราผิดอย่างเงี้ย แต่เขาอาจจะมีเหตุผลอื่นอีกว่าลูกค้าไม่ซื้อของเรานอกจากสินค้าไม่ได้คุณภาพมันมีเหตุผลอื่นไหมราคามีส่วน service มีส่วน ถ้าเรารีบสรุปเนี่ยเราก็จะไม่มองไม่ค้นหาข้อมูลอื่นที่สามครับคิดแบบขาวกับดำมันมีแต่ yes กับ no ใช่กับไม่ใช่ นะครับเช่นถ้าไม่ได้เลื่อนตำแหน่งแสดงว่าเราล้มเหลวถ้าของไม่เข้าเราคงส่งไม่ทันแน่ ถ้าแบบไม่เสร็จอันนี้จริงๆมันมีตรงกลางเช่นถ้าแบบไม่เสร็จแต่เราจะส่งของเนี่ยมันมีแบบอื่นไหมอ่ะถ้าของไม่เข้าแล้วที่มันมีอยู่อะไรบ้างล่ะที่มันยังพอมาใช้ได้หรือผลิตได้หรือทำได้อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งครับเวลาคิดว่าเนี่ยใช่บางทีเราจะไม่มองกันกับดักความล้มเหลวเราเคยทำผิดเราก็เลย ระแวงกังวลกลัวจะผิดอีกโดยที่ไม่ค้นหาสาเหตุว่าครั้งแรกผิดเพราะอะไรไม่ได้มองเป็นประสบการณ์ว่ามันต้องเพิ่มความรอบคอบยังไง แต่พอเราทำอะไรผิดตัดสินใจผิดไปทีนึงปุ๊บมันก็กลายเป็นกับดักเราว่าเราจะเลี่ยงเรื่องนั้น เคยสั่งของเท่านี้แล้วเขาส่งของผิดครั้งหนึ่งแล้วเราก็จำเลยว่าจะไม่สั่งเจ้านี้แต่ถ้านี่จริงๆอ่ะมันอาจจะมีว่าเฮ้ยตัว spec sheet มันไปเคลียร์ไหมตอนที่เราสื่อสารเคลียร์ไหมหรือเขามีอะไรเราต้องตั้งคำถามว่าเอ๊ะมันมีการที่เขาส่งของมาผิดครั้งนี้มันมีสาเหตุอะไรที่เป็นไปได้บ้าง ถ้า5ครั้งผิด5ครั้งอันนี้โอเคอันท้ายครับเป็น emotional reasoning ก็คือว่าการใช้ความรู้สึกแทนเหตุผลนะครับเรารู้สึกว่าไม่ดีเรื่องนี้ต้องไม่ดีแน่เลยเซนส์มันไม่ดีนะไม่ชอบน้องคนนี้น้องคนนี้ไม่เจ๋งไม่เอาเราใช้ความรู้สึกแทนที่จะให้ อันนี้คือกับดักครับที่คนส่วนใหญ่มักติดทำให้เราคิดผิดได้มองผิดทางตัดสินใจผิดพลาดโดยไม่รู้ตัว ตรงนี้ครับคุยกับเพื่อนในกลุ่มหน่อยครับว่าวันนี้เราติดกับดักตัวไหนบ่อยสุด